ค่ะมีโอกาสมาดู ตรงที่จัด เทียนบูชา พระพุทธองค์เนี่ยนะคะ ก็จะสังเกตว่าเทียนเนี่ยเขาเขาเขาไม่สามารถที่จะ ตั้งตรงได้เขาจะเอียงงั้นเขาก็ต้องพิงกับไม้อะฮะกับกับโต๊ะตัวนี้นะคะแม่ก็เลยเอ๊ะมาสังเกตว่าอะไรเนาะปรากฏว่าเขามีส่วนเกินนะคะเนี่ยค่ะแม่ก็ขูดออกเขาจะเป็นนูนนูนนูนเต็มเลยนะงั้นมันก็ตั้งไม่ได้ไง นะอันนี้ก็จะบ่งบอกว่าการที่เรา อาศัยสิ่งสมมุติที่เรียกว่าเทียนหรือว่าโต๊ะ มาเรียนรู้ว่า เรามีส่วนเกินอะไรนะในชีวิตอ่ะเพราะส่วนเกินเนี่ยก็มีไว้ให้เราปรับก็เหมือนแม่ปรับฐานเทียนนะคะแม่ก็จะมีเครื่องมือคือมืดมีดเนี่ยค่ะเอามาเฉือนเฉือนเฉือนนะเรากลัวว่ามันจะถูกโต๊ะก็จะเอาใส่อาศัยสมมุติที่เป็นดอกไม้อ่ะเห็นไหมคะเนี่ยแม่ก็เฉือนออกมาหลายชิ้นละ เพื่อให้เห็นว่าการที่เราฝึก เป้าตรงในการดำรงชีวิตอ่ะที่จะอยู่กับความจริงอย่างเข้าใจอ่ะว่าทุกอย่างเนี่ยนะมันมาให้เราได้เรียนรู้เรื่องตัวเองทั้งนั้นเลยนะถ้าเรายังพิงอะไรอยู่อ่ะ ยังอาศัยสิ่งสมมุติอะไรจนเกินไปเนี่ยก็แสดงว่าฐานจิตของเรามันยังไม่ตรงก็เหมือนฐานเทียนมันยังไม่ตรงก็ค่อยเอาส่วนเกินออกไปเรื่อยๆนะคะอ่าพอเอาส่วนเกินออกไปเรื่อยๆลูกพวกเราดูนะคะ อ่าเห็นไหมคะ <laughs> เห็นความเป็นอิสระไหม นะเออพอ พอเรา สร้าง ความเข้าใจความจริงของการใช้ชีวิตว่ามัน มันมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ถ้าเราไปยึดไม่ให้มันเปลี่ยนน่ะมันก็จะเป็นทุกข์นะในที่สุดแล้วมันก็ไม่มีอะไรเทียนนี่ก็สลายไปในสิ่งสมมุติต่างๆเนี่ย มีตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนกับกายเราเช่นกันนะ การที่วันนี้แม่เอาประโยชน์จากความรู้สึกกับกับการปรับฐานเทียนก็มาส่ง ข้อมูลให้รู้ว่า สิ่งสมมุติมีไว้ให้เราปรับหาความพอดีนะถ้าเรามีความเข้าใจถูกตามความเป็นจริงไม่ไปต้านความจริงที่ปรากฏในชีวิตอ่ะ เราก็อยู่ในทางสายกลางทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาของเราก็คือจิตของเราจะสบายก็เหมือน สบายในที่นี้คือไม่เอียงไปเสพสิ่งอยู่กับสิ่งสมมุติหรือไปต้านสิ่งสมมุติอ่ะอยู่กับความจริงที่ปรากฏในในขณะนั้นน่ะในแต่ละเวลาเนี่ยนะคะก็เหมือนกับเทียนเขามีฐานที่มั่นคงละ นะคะค่ะ ธรรมสวัสดีค่ะ เห็นไหมเห็นส่วนเกินไหมคะ ค่ะ ดอกไม้เราก็รู้อยู่ว่าจะเอามาบูชาแต่ว่าณจุดเนี้ยเข้ามาทำหน้าที่เป็นฐานให้ให้เฉือนเทียนก่อนอย่างเงี้ยค่ะนะคะค่ะ เนี่ย ก็เป็น วิธีหนึ่งที่อาศัยสมมุติมาฝึก สร้างความเข้าใจความจริง อยู่กับธรรม นำจิตของเราได้สม่ำเสมอนะคะจากสิ่งแวดล้อมค่ะค่ะธรรมสวัสดีค่ะ